lakoi Play สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับรีวิว ID ตอนที่ 316 กันดีกว่านะครับ กับ patch 5.2 นะกำลังมาเลยกับ patch นี้นะผมชอบแบบใหม่ตัวนี้มากเลยเป็นเหมือนเกาะลอยฟ้าแล้วก็ภูมิประเทศนี่ก็โอ้โหเป็นแบบภูเขาสูงๆแล้วก็เป็นเหวลึกๆนะฮะสุดยอดแล้วก็บินได้ด้วยนะมีนกตัวใหม่มา แล้ววันนี้นะเราก็กับ ID ของคุณ No Money นะซึ่งแปลว่าไม่มีเงินนั่นเองนะ <laughs> แล้วก็เขาเขียนว่าตี้ขาด damage นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขามายืนอยู่ตรงนี้เพราะอะไรนะ เอาให้ lakoi มาเข้า ID ตรงนี้นะ แล้วก็ตี้ที่เอามาอวดตอนต้นนะ เราก็จะพบกับเยหลาน Hu Tao เซียนหยุนและฟูรินานะ เป็นตี้ที่เกิดมาเพื่ออวย Hu Tao อย่างแท้ true แล้วตอนนี้เราก็ได้ไปหาเรื่องนกเขาให้ซะแล้ว เราก็มาลองกันหน่อยดีกว่าว่า Hu Tao นั้นแดงขนาดไหนนะฮะ มาปั๊บปั๊บนี่แทงเข้าไป Hu Tao ได้เม 9,000 9,000 ใช่เหรอเมื่อกี้ดูผิดปะวะ เมื่อกี้ดูผิดปะวะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันต่อว่าทำไม Hu Tao ถึงทำ damage 9,000 เมื่อกี้นะ ก็เลยก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ฝากกด subscribe ช่องเรากดเพลงเอาไว้นะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของช่องเราใจดีเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Term Game บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ ผู้สนับสนุนของเราเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับให้พรพระจันทร์10 รางวัลมาแจกทุกเดือนเลยนะครับ ก็รอดูกิจกรรมของเดือนหน้าได้นะครับมาดูกันดีกว่า ID นี้มาดูทีละตัวกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เมื่อกี้เราทิมผิดปะวะ เมื่อกี้เราน่าจะทิมผิดแล้ว Hu Tao 9,000 เนี่ยน่าจะกดบางอย่างผิดนะเพราะดูแล้วของฟูมากๆนะฮะ Hu Tao ถือดราก้อนเบนขัด 5 เลยเนี่ยเฮ้ย มีหอกเฉินเหอด้วยวะให้ Hu Tao ใส่ได้ปะวะหลังจากใช้ skill ธาตุ attack เพิ่ม 32% ต่อวิเฮ้ย Hu Tao ใช้ได้ด้วย <laughs> แต่หอกไอ้ดราก้อนเบนขัด 5 นี่ก็ถือว่าโอเคนะ ก็เป็นหอกที่เขาใช้กันนะ ดู crit rate ก่อนโอ้นี่ไง crit rate 36น้อยไปอ่ะโอ้ไม่ก็แล้วมันจะติดได้ยังไงล่ะครับเนี่ยเปลี่ยนหัวด่วนเซตไหนก็ได้แต่ว่าเปลี่ยนหัวด่วนมา หัว crit rate อู้เนี่ย crit rate 21 SP 15มันก็ต้องอันนี้ปะโอ้โหดูดีขึ้นเยอะเนี่ย59เยอะขึ้นเยอะเลยนะเปลี่ยนหัวเดียวดูดีขึ้นเยอะโอ้ใส่ถ้วย HP ด้วยมีถ้วย damage ไฟไหมก็ว่าทำไมเลือดมันเยอะๆโอ้ทุกคน ID นี้เขาไม่มีถ้วย damage ไฟเลยมีอยู่ที่โมนาเฮ้ยนี่ก็ดีมากเลยเนี่ยแต่ไม่มีหัวชิเมนาวะเหรอเฮ้ยเขาฟาร์ม artifact ยังไม่เสร็จว่ะเขาไม่มีหัวเซตชิเมนาวะบวก crit rate เลยทุกคนคือถ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นผมนะถ้าผมอวย Hu Tao นะผมจะไปลงบ่อนต่อนะผมจะไปฟาร์ม artifact ต่อเพราะว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า artifact มันไม่ครบอะเนี่ยมันมีแค่นี้เองแล้วก็ถ้วยตรงเซตไม่มี คือสำคัญที่สุดอะถ้วย damage ไฟมันต้องมีไงตัวละครแนวเนี้ยมันแบบสำคัญมากเลย แต่ว่าถ้ายังไม่มีก็ใช้อันนี้ไปก่อน แต่ถ้ามีเมื่อไหร่คือเปลี่ยนด่วน หรือถ้าไปฟาร์มดัน artifact แล้วได้หัว crit rate มาก็เปลี่ยนเช่นกัน แต่ว่าผมว่าหัวนี้มันค่อนข้างดีมากเลย อาจจะเปลี่ยนยาก แล้วก็นาฬิกา HP เนี่ยผมว่านาฬิกา E อาจจะเหมาะกว่าไหมเดี๋ยวดูซิ คือเพราะเลือดเยอะอยู่แล้วอะเลือดยังไม่อยู่แล้ว แล้วก็ผมว่าใส่2น้ำน่าจะติดระเหยอยู่แล้วแหละ ก็เป็น EM 400 ไปเลยก็น่าจะพอได้อยู่ แล้วก็นาฬิกานี้ให้ crit rate ด้วยอีก 7% ซึ่งมากกว่าอันนี้นะ แล้วก็ damage เพิ่มด้วย แล้วก็โอเคขนนกน่าจะดีมากอยู่แล้วนะ เท่าที่ดูนะ crit rate เน้น crit rate อะเน้น crit rate สุดๆเลยตอนเนี้ยดอกไม้ crit rate 10โอเคเยี่ยมอ่ะผมว่า Hu Tao พอได้แล้ว เดี๋ยวเราไปลองเล่นอีกทีว่าจะแรงขึ้นขนาดไหน มาดูตัวอื่นด้วย เย่หลันถือฟาโวขัด5โอเค สรุปธนูนี่มันธนูประจำตัวใครวะเนี่ย <laughs> ล่าสุดในคลิปที่แล้วปล่อยไก่ไปว่าของซิกวินหรือเปล่า ปรากฏซิกวินเป็นตัวสื่อเวทเฉยเลย อย่างงง เดี๋ยวนะเราทำเราอยากรู้เลยอ่ะเดี๋ยวนะ ซิกวินเป็นสื่อเวทใช่ไหมอ๋อเอาถูกแล้วซิกวินถือธนูอ๋อก็เป็นธนูของซิกวินถูกแล้วสิทั้งนั้นนะเดี๋ยวนะแล้ว ID นี้เอามาจากไหนครับผมมีเหรอตัวน่ะมีหรือเปล่าไม่มีธนูนี่มันเอฟเฟกต์อะไรวะผมขออ่านหน่อยนะ บวก max HP แล้วก็ stack โอ้ยทำไมมันยาวขนาดนี้เดี๋ยวนี้ทำไมเอฟเฟกต์มันยาวขนาดนี้ครับขออภัยเพราะว่า patch เมืองน้ำหลังๆเนี่ยไม่ได้อัปเดตพวกของใหม่เลยเพราะว่าผมไม่ได้เปิดไงแล้วอย่างตัวละครอย่างซิกวินนี่ไม่มี ID ไหนเล่นเลยนะวอลไลฟ์อ๋อ เพิ่ม stack ด้วยเงื่อนไขต่างๆแล้วก็ถ้าเพิ่ม stack ก็ได้ HP เพิ่มแล้วก็ถ้า3 stack active ปุ๊บเพิ่ม crit rate ของ Elemental Burst ด้วยเย่หลันใช้ได้ปะวะเย่หลันใช้ไม่ได้เพราะไม่มี Bond of Life ใช้ยากเหมือนนะเป็นธนูที่ดูแบบไม่รู้มีมันทำไมเหมือนกันอันเนี้ย งงๆจะใส่ฟาโวไปดีละไอดีนี้ดูไม่ค่อยอยากปั้น crit rate เท่าไหร่นะ <laughs> ดูชอบ crit damage ไปต่อที่ฟูรินะดีกว่าฟูรินะก็ถือฟาโวมีดาบอื่นถือได้ไหมเนี่ยโอ้โห แต่เน้นฟาโวขนาดนี้พลังงานน่าจะไม่ขาดเลยแต่ดูแล้ว ไม่ได้มีดาบท่อแป๊บแฮะมีดาบโอ้ยมีดาบมินิของเซโลเนนด้วยว่ะไอดีนี้ดูแบบอาวุธไม่ค่อยเยอะนะสาย budget ดีเฮ้ย what อาวุธ4ดาวก็ยังไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่แต่ว่าฟูรินะ C2 ครับผมมาได้อย่างไรเหตุใดถึงมี C2 เอาว่าไม่ธรรมดาอวยเยอะนะเนี่ย61 167ถือว่า stat ดีเลยนะ ถือว่าเป็นฟูรินะถือฟาโวที่ stat ดีเลยแล้วก็เดี๋ยวนะแล้วถือฮาคุชินลิงทำไมเนี่ย Electro Election แล้วเอามาเล่นกับ Hu Tao มันก็ไม่ได้อะดิเปลี่ยนด่วนเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้ อ่ะเราเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกันนะเราจะได้ attack เพิ่มด้วยนะ แล้วก็ artifact เป็น attack อยู่แล้วโอเค อ่ะเซนอยู่น่าจะพอได้แล้วไปต่อที่ไซโลเนน ไซโลเนนถือดาบบวก defense ซึ่งก็โอเคนะเหมือนดาบประจำตัว4ดาวอะใช้ได้นะแต่ว่าอาจจะต้องใช้นาฬิกา ER ผมว่า ER 148 ไม่น่าไหวนะ defense มันทะลุไปอะ ถ้าเป็นผมผมจะเปลี่ยนนาฬิกาอันเนี้ยเป็น เป็น Energy นะ มีไหมอะขอดูหน่อย น่าจะมีนะ นาฬิกา Energy Recharge มีอยู่อันนึง มีอยู่หลายๆอัน อันไหนบวก Defense ไหนดูซิ เพื่อเราจะได้เทพที่สุดที่เราเทพได้ ไม่มีอันไหนบวก Defense เลยนะ ซึ่งก็เข้าใจได้ว่าเราก็คงไม่อัพมา ไม่เป็นไรใส่อันนี้ได้ อ่ะ ถ้าอย่างงี้ Defense เลย 2,800 แต่ว่า ER เป็น 189 ผมว่าถ้าเกิดต้องการจะเน้น heal อ่ะใส่อันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดจะไม่ได้อยากกด burst อยากแค่เอามา buff ก็ใส่อีกอันหนึ่งได้ อันนี้ไม่ว่ากัน อันนี้เปลี่ยนกับได้ คือประเด็นคือดาบมันหมด defense แล้วไง คือส่วนใหญ่ถ้าเกิดเซโรเนนใช้ดาบฟาโวเงี้ย ก็จะเป็นนาฬิกา defense แต่ว่าถ้าเป็นดาบ defense อ่ะ ก็เป็นนาฬิกา energy อะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นนะ เอ้ย ไซโรเนน C2 เนี่ยนะ what เปิด C2 เลยเหรอ อุ้ยโอ้โหเปิด C2 เลยเหรอเนี่ย oh my god อุ้ยนี่ไม่ธรรมดาแล้ว นี่ไม่ธรรมดาแล้ว อุ้ยไอดีนี่แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว อาวุธ 5 ดาวนี่ดูไม่ค่อยมี แต่ว่ามีตัว C2 2 ตัวคืออะไรวะ มาต่อที่เนเวียนะถือสเปนสปายใส่เซตประจำตัว C0 โอเค crit rate crit damage ดีนะเนเวียนะ ก็ถือว่าเป็นเนเวียอาวุธ4ดาวที่ครบถ้วนนะครับ แล้วก็คาซึฮะ คาซึฮะยังไงถือ Sacrificial เพราะว่าฟาโวโดนแย่งหมดแล้ว C0 EM 700 โอเค คาซึฮะก็ไม่น่ามีอะไรไปต่อที่จีน จีนก็ไม่ได้ปั้นนะ จีน C2 การยูนะฮะ เวล 90 ถือเอมอสเวล 20 artifact แหว่งแหว่ง อายากะ อายากะถืออเมโนมาโอเค artifact ครบ stat พอได้ พอได้แต่น่าจะเบานะ อายากะแผ่นปัจจุบันถ้าเกิดไม่ได้ปั้นแบบเต็มสูบอะก็จะมีความตก meta ไปเยอะเลย แบบว่าเบาเกินไปแล้วอะแล้วก็ทำไมยาเอะถือสมุดมังกรมาเนี่ย แล้วทำไมยาเอะถือดีบูดยาเอะนี่ปั้นแปลกมาก จริงๆผมว่ายาเอะก็คือใส่ artifact damage ไปเลยนะน่าจะดีกว่ามาใส่เป็นเหมือน กึ่งกึ่ง sup นะ เพราะว่าเสาเธอแรงใช้ได้อยู่นะ ขอดูให้ครบก่อนแล้วกัน อุ้ยเรเดนสายฟรีก็มา โอ้เรเดนสาย Hyperbloom นี่หว่า เฮ้ยสุดยอดสุดยอด เรเดนสาย Hyperbloom EM 100กว่า อุ้ยผมชอบมากเลย ไม่ได้เล่นนานแล้วอุ้ยแล้วมีนาฮิดะโคโคมิด้วยครบเลยอ่ะ โอ้นาฮิดะมีตะเกียง อาวุธประจำตัวชิ้นแรกของไอดีนี้ปะเนี่ย เฮ้ยองว่าเขาอวยว่ะ แต่ว่า C0 ไอดีนี้มีการเปิดกาชาที่แปลกมากจริงๆคือทุกคนครับนาฮิดะ C0 แต่ว่าอย่างฟูรินะเนี่ย C2 แต่ไม่มีอะไรเลยนะ เออแปลกดีเว้ย โคโคมินี่โอ้ยโคโคมิ C1 ไอดีเติมน้อยขนาดนี้มีโคโคมิ C1 ได้ยังไง มาสองตัวพร้อมกันเหรอ มาสองตัวพร้อมกันใช่ไหมเนี่ย โอ้ โอเคครบแล้ว ไป เราไปลุยกันดีกว่า ผมว่าเขาอาจจะได้ดาวเต็มนี่เห็นไหมหุ้ยผมว่าไอดีนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าเขาเปิดอาวุธ5ดาวน้อยมากเลยนะ แต่ว่าเขาก็มีความแบบเปิดถูกตัวเนี่ยไอหอกนี้ไอเล่หอกนี้หลุดมายังไงเนี่ย อาวุธปริศนาเยอะนะเนี่ยเอาจริง อาวุธปริศนามีหลายชิ้นเลย โอเค มาลองเล่นกันหน่อยดีกว่านะฮะ Hu Tao เราเอา Hu Tao เล่นข้างบนหรือข้างล่างดีอะโอ้โหข้างล่างมีบอสน้ำอย่างงี้ เอาไอ้แก๊งเย่หลันลงไปคงใช่เรื่องอยู่นะ แต่ข้างบนก็ดูต้านไฟปะ ดูเอาบิทรอบนี้ไม่เหมาะกับ Hu Tao เลยถ้าเราไม่เอา Hu Tao ลงจะโกรธไหมเนี่ยจะโกรธไหมถ้าไม่เอา Hu Tao ลงตี้ข้างบนดูเหมาะกับตี้ที่มีเนเวียนะส่วนตี้ข้างล่างดูเหมาะกับตี้ที่มีนาฮิดะอาจจะเป็นโคโคมิไปก็ได้เพราะโคโคมิไว้กันตายอยู่แล้วด้านล่างนี่อีกตัวหนึ่งตัวอะไรดีวะจริงๆถ้าเกิดเป็นทั่วไปจะเอาฟูรินะไปแต่ว่าพอมันบอสตัวนั้นก็ไม่น่าใส่ฟูรินะเหมือนกันฮะจริงเนเวียเหมาะนะเนี่ยจริงเนเวียเหมาะด้านล่างนะแล้วก็ โอ้ด้านบนเราลองเล่นเป็น ตี้ Hu Tao ติดไซโลเนนไหม นี่ไงก็ดูได้อยู่นะแต่เดี๋ยวดูว่าไอ้ตัวนี้มันต้านไฟเยอะขนาดไหนคือประเด็นคือถ้าไอเนี่ยมันต้านไฟเยอะมาก Hu Tao มันแทงไม่แต่ว่า มี damage จากฟูรินะและเยหลันมาน่าจะพอไหวอ่ะเราลองไปดูแล้วกัน อยากลองเล่นไซโลเนน C2 นะอยู่แล้วนะแล้วน่าจะ buff เถื่อนๆอยู่นะ มาดูกัน ปั๊บ
光り輝くがいい。
ปั๊บอ่ะ buff ก่อนนะ buff ก่อน buff ก่อน buff ก่อนปั๊บเตะเตะอ่ะแล้วไหนๆก็ให้ไหนละฮิวด้วยฮิว Hu Tao เพื่ออะไรไม่แน่ใจมาแล้วครับ 80,000 อุ้ยเบาตรงไหนเนี่ย ใช้ได้เว้ย เรา buff EM มาด้วยนะประเด็นโอ้โหใช้ได้นะ อุ้ย 80,000 เนอะ 80,000 เด้อเพื่อนๆ ใช้ได้เนอะ very good เนอะ พลังไซโลเนนด้วยแหละเอาจริงไซโลเนน C2 เนี่ยไม่ธรรมดาหรอก เนี่ย มา 80,000 โอ้โหตัวนี้ก็โดน 80,000 ว่ะมันไม่ต้านไฟเลยเหรอเป็นลาวาซะเปล่าอะไรวะเนี่ย โอ้โหเป็นลาวาซะเปล่ามึงไม่มีต้านไฟเลยเหรอวิ Hu Tao อย่างแรง Hu Tao ถือ6 4ดาว C0 ด้วยนะโอ้โหแล้วก็ไม่มีถ้วยไฟด้วยนะเป็นถ้วย HP เลยแต่เราแค่เปลี่ยน artifact เขานิดเดียวเอง วิไม่ธรรมดาว่ะ โคตรเอาเรื่อง โคตรเอาเรื่องครับทุกคน ส่วนทีมนี้ Hyper Bloom เน้นๆไม่ต้องคิดอะไรมากเล่นไปง่ายๆ เอาเนเวียยืนเล่นก็ได้ นี่ Hyper Bloom อยู่แล้วนี่
めまいが。
เอ้ยลืมแปะน้ำ <laughs> คิดมากดิคิดมากต้องมีน้ำแปะเนี่ยไม่งั้นมันจะเอามันได้จากไหนมันระเบิดเนี่ยฮะ
ちぎりよ。
โอ้โหมันต้องคิดมากไม่ยอมแปะน้ำเลยเมื่อกี้
覚えたわよ。行きましょう。
อ้าวน้ำหมดน้ำหมดนี่ในเวยิงเล่นก่อนยิงเล่นก่อน เปิดปืน นี่ บัฟหน่อย
知恵の伝道。
นี่ ไรเด่นโชว์หน่อยปาดแบบเบาๆนี่โอ้โหยอดเบาจริงนี่ เจอพลัง Hyper Bloom พี่ไรเด่นหน่อยนี่ในเวยิงเล่นหน่อย ยิงเล่นหน่อยนี่
深海の加護。
โอ้แต่ตี้นี้โคโคมิสำคัญมากเลยวะ
ご助力を。
ต้องแปะน้ำไว้ตลอด
私のお家にいらっし
แต่ damage ไม่แย่นะ
見切りました。
damage ไม่แย่นะไรเด่น Hyper Bloom อ่ะแต่ว่าต้องยิงน้ำนิดนึง
ローズクラッカー。
นี่ในเวยิงเล่นหน่อยอุ้ยโดนมันทุบว่ะ เดี๋ยวต้องเอาโคโคมิมายืนบ่อยๆ เดี๋ยวนะผมเรียงแมงกะพรุนดีๆก่อน
騒乱の
เรียงแมงกะพรุนดีๆก่อน
裁きの雷。
นี่ยิงปืนใส่กูก็มีปืนยิงเหมือนกัน มีปืนเหรอคิดว่ามีปืนคนเดียวเหรอฮะ นี
海のちぎり。
่ ยิงบ้างเน่
はびこりなさい。
โอเคอันนี้ใช้เวลานานนิดนึงแต่ว่าก็ไม่นานจนเกินไปนะครับผม จริงที่ Hyper Bloom เนี่ยเวลาเจอมอน 2-3 ตัวนี่ดีกว่านะเพราะว่าเมล็ดพันธุ์มันออกมาเยอะดีนะเมื่อกี้มันมอนตัวเดียว มาไปต่อ
世界の
ฟูรินะเปิดไป
痛がっちゃ
เยหลานอ๋อเหมือนเดิมไซโรเนน
学のない。
บัฟแล้วก็ต่อยให้เรียบร้อยเอามา Hu Tao ครับโชว์ป๊าบป๊าบเอาเสือมันหนีมันอะไรนี่เท่าไหร่เป็นแสนบ้างเมื่อกี้เป็นแสนบ้างเมื่อกี้เห็น 80,000 เหมือนเดิม 80,000 เหมือนเดิมทำไม่ได้ดิ เอาไม่โดนเหรอ <laughs> โดนเปล่าวะ เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาใหม่เฮ้ยแต่ว่า Energy พอมันถือฟาโว2อันมันรีพลังงานกันทันตลอดเลย อย่างชอบ
じゃあ行くよ。
แล้วไซโรเนนเราก็เหมือนจะ buff รีพลังงานมาด้วย rotation พอดีเป๊ะเลย นี่ลาก่อยเซียน Hu Tao นะเว้ยนี่เรื่องกระโดดเนี่ยขอให้บอกหมื่นป่ะหมื่นป่ะคนดูหมื่นป่ะเนี่ย โอ้โหแต่ครั้งละ 7-8 หมื่นอะเฮ้ย Hu Tao มันดีมากเลยเนี่ยแต่ต้องบอกว่ามันเพราะไซโรเนน C2 ด้วยคือมันจะบอกว่าเพราะ Hu Tao ก็ไม่เชิงอะ มันตัว buff ทั้งทีมอะมันมีฟูรินะด้วยมีไซโรเนนด้วยอะ แล้ว C2 นี่เถื่อนมากนะใช่ป่ะ
全部丸見えよ。逃げ道はあります。はい、堂々不意打ち。
นี่อยู่ข้างบนก็โดนนะ
やっ、へい。
เฮ้ยอยู่ข้างบนเลยได้ไม่ทำ Hyper Bloom แย่แล้วเราโดนแก้ทาง
すなわち永遠
เฮ้ย อยู่ข้างบนเลยได้ไม่ทำอะไรพันระเบิดใส่
ご安心を。
ตายแล้ว
行きましょう。
โอ้ย เฮ้ย Hyper Bloom ไม่ค่อยติดโอ้โหซวยแล้ว
あれ狂いなさい。
งานนี้กูซวยแล้วเมื่อไหร่มึงจะลงมาเนี่ยโอ้โห
スピナビロー堂々不意打ち。
ตัวจริงไม่มีตัวธนูยิงด้วย
痛くしちゃうかも。
โอ้โหโดนปูพรมไม่หยุดเลย
あなたにも。
โอ้โห
手をつなぎましょう。
เอามาผิดตัวโอ้ my god ไม่มีตัวธนูมา น่าจะเอาซิกวินมาไม่มีผู้เล่น
堂々不意打ち。
เฮ้ยไรเด่นไรเด่นไรเด่นผมรู้แล้วผมรู้แล้วจุดเมล็ดพันธุ์แบบ manual อ่ะอุ้ยจุดเมล็ดพันธุ์ manual นี่กูจุดเมล็ดพันธุ์ manual
これってサンバッグ？
นี่
よっ。
เฮ้ยมันเพิ่มต้านไม้แล้วโอ้โห แย่แล้วผมขอโทษผมแกงไอดีแล้วด้วย
はびこりなさい。
การเล่นตอนนี้ ได้ทำการแกงไอดีเรียบร้อย
ここより
ไม่น่าจะทันมั้ยเนี่ยโอ้โห
弱滅ロ
ทันมั้ยเนี่ย โอ้โหตี้ Hyper Bloom ที่ไรเดนจุด จริงถ้าเป็นชิโนบุนี่ได้นะเนี่ย
逃げ道はあります。
ถ้าเป็นชิโนบุนี่ได้นะเพราะว่ามันอุ้ยโอ้โหเนเวียยิงแรงกว่าเมื่อกี้ โอ้โหไม่น่าทัน
痛くしちゃうかも。
อุ้ยเลือกตัวมาลืมอ่ะขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้โหลืมจริง
覚えたわよ。
โอ้โหไม่น่าทันแล้วเนี่ย
これこそが知恵の源。
โอ้โห
堂々不意打ち。あれ狂いなさい。
痛くしちゃうから。
โอ้โหเหลือ10วิอะบินแล้วอะโอ้โหเสียดายมากเลยอะ เสียดายจริงนะเนี่ย
気をつけなさい。打ち続けて。
ต้องเลือกตัวธนูมาเนี่ยก็ล้มแล้วแต่ว่า เราบ่มีนะฮะ แล้วก็จริงถ้าเป็นชิโนบุก็ได้เพราะมันระเบิดเมล็ดพันธุ์ได้แต่ไรเดนไงไรเดนมันไม่มี damage อะ มันไม่มี damage ที่เมล็ดพันธุ์อะโอ้โหเสียดาย เล่นใหม่ก็ไม่ได้เล่นมา2ห้องแล้วโอ้โห โอ้ my god โอ้ เฮ้ยแต่ว่าเขาแรงอยู่นะ เปลี่ยนเนเวียเป็นฟิชเชอร์วีก็จบแล้วโอ้ยมึงลงมามึงลงมาโอ้ย ให้คลิปนี้เป็นบทเรียนแก่ทุกท่าน ว่าถ้าจะเล่นไรเดนนั้น เอาตัวมาจุดเมล็ดพันธุ์สำรองด้วย
手をつなぎましょう。
ยาเอะอย่างเงี้ยโอ้โห ถ้าเอายาเอะมาอย่างน้อยก็ได้นะยาเอะมันมีแบบผ่าให้หน่อยข้างบน อันนี้ damage ไม่ไปไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เลย
岩手磯の
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
騒乱の憩い、はびこりなさい。
ลงมาแล้ว2ดาวกูก็เอามาเอารีบๆตายดิ
道具不意打ち。
อ่ะพอแล้วไปต่อไปต่ออันนี้คือเขาผ่านอยู่แล้วล่ะถ้าเกิดมันได้ตีเต็มเวลาตีเมื่อกี้มันผ่านอยู่แล้วแหมตีข้างบนก็แบกด้วยตีมันเร็วอยู่ อ่ะ ไปต่อครับ ไปต่อเลยดีกว่า
終わりね。
เย่หลานจะตายนะฮะ ไซโลเนนปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ Hu Tao มา นี่ อันนี้มันเริ่มต้านไฟแล้วอันนี้เริ่มต้านไฟจริงจังแล้วดูไฟเริ่มเบา แต่ว่านี่น้ำเข้าแรงนะ damage น้ำเข้าแรงๆเลยนะ เอาฟูรินะกับเย่หลานยิงไปแล้ว เนี่ยโอ้โห damage น้ำเข้ามาก แล้วไซโลเนนมันเหมือน buff ทุกธาตุไงโอ้โหโกงมาก เรียบร้อยอ่ะ Hu Tao มา นี่ตัวนี้ไม่ต้านแล้วตัวนี้นี่เต็มตัวนี้เต็มทุกดอกตัวนี้เต็มทุกดอกโอ้โหตัวนี้ตายแล้วอ่ะ อุ้ยตัวนี้ตัวพ่อตายก่อนตัวลูกอีกว่ะ อุ้ยสุดยอดแรงมากประทับใจตี้ Hu Tao มาก อ่ะมาที่เนเวีย ตัวนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการแปะ <laughs> ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วตัวนี้ เนเวียน่าจะได้ตีมันด้วยผลิตโล่มันเลยตัวนี้ โคโคมิมาฮิวหน่อย นี่ 70,000 ไปดิ นี่ไง 90,000 ไปดิโอ้โหโคโคมิมันจริง ตีอะไรเล่นช่วยปาดด้วย เนเวียมาเปิดต่ออุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย ฮิวหน่อยฮิวหน่อย ยิงอีกทีอุ้ย 80,000 เนเวียยิงตัวนี้มันมากเลยว่ะ เนี่ยยิงที่ 7-8 หมื่นตลอดเพราะมัน stack กระสุนเยอะตลอดเลยไง
知恵の伝道。
แล้วก็ Hyper Bloom ก็ติดเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ
ローズクラッカー。
อะไรครับอะไรครับไปไหนครับ
ご助力を。手をつなぎましょう。
ไปไหนครับ ขอยิงหน่อยครับ
行きましょう。海のちぎりよ。
นี่นาฮิดะยิงหน่อยครับนาฮิดะทำงานหน่อยครับ นี่ยิงครับ 70,000 ครับผม นาฮิดะทำงานหน่อยครับ
私のお家にいらっしゃい。覚えてご安心を。
นี่
逃げ道はありません。
นี่เล่น Hyper Bloom หน่อยครับ
打ち続けて。
เนเวียไปอุ้ยเนเวียแบกอยู่นะเนเวียได้อยู่นะเนี่ยโอ้โห 97,000 เห็นปะ เนเวียได้อยู่เนเวียได้อยู่เนี่ย 60,000 กว่าเนี่ย
裁きの雷。
痛くしちゃうと。
ไรเดนปาดปิดหน่อย นี่เอาหายไปไหน อะไรไอเนเวียก็ได้เอาปิดไปแล้ว โอเคจบสมบูรณ์นะฮะ ไอดีนี้เป็นไอดีที่ชื่นชมนะรู้สึกว่าแบบปั้นมาได้ดีแต่ละตัวแล้วก็ถึงแม้จะมี C2 แปลกๆแล้วก็มีอาวุธแปลกๆมาก็สามารถผ่านคอนเทนต์ได้นะฮะ เดี๋ยวนะแต่จะว่าไปเล่นไวมากเลยนะเล่นตรงเนี้ยแบบสำรวจตรงนี้ครบหมดแล้วอ่ะนี่ patch มาไม่ได้นานขนาดนั้นป่ะกี่วันแล้ว patch นี้มากี่วันแล้วทุกคนอ๋อประมาณ10วัน ก็ถือว่าเร็วอยู่ดีนะผมไม่เล่นเลย <laughs> โอเคก็จบไปสำหรับ ID ของคุณโนมันนี่นะที่ขาด damage ก็มาเล่นแล้วเนี่ยก็ไม่ขาดเท่าไหร่นะก็ใช้ได้อยู่นะตัว buff เปิดมาเยอะฟูรินะเซโรเนนคาซึฮะมีหมดเลยก็สามารถปรับใช้ได้นะ Hu Tao เนี่ยโหเทพๆเลยแล้วก็มีตี้ Hyper Bloom เทพๆอีกตี้หนึ่งซึ่งตี้เมื่อกี้ที่เล่นน่ะไอ้นาฮิดะอะไรอะโคโคมิแล้วก็
ルチャールのお兄さんが病気になっ
นาฮิดะโคโคมิไรเดนเนเวียเนี่ยถ้าไม่ติดว่าบอสบินได้อะก็ผมว่าเคลียร์ได้ทุกอย่างเหมือนกันเวลาก็ไม่ได้น่าเกลียดด้วยนะเพราะว่านาฮิดะก็มีตะเกียงไรเดนก็เป็น
ルチャールのお兄さんがこう
Hyper Bloom แบบแน่นๆอย่างเงี้ย เนเวียก็ถือว่าแรงอยู่นะแล้วก็สเปนสปายก็ทำให้ติดคีย์บ่อยด้วยก็เป็นอดีตที่ปั้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมก็ ประมาณนี้สำหรับดีนี้เนาะก็ถ้าใครอยากได้รีวิวดีแบบนี้ก็สามารถ inbox เข้ามาในเพจ Lakoi Play ได้เลยแล้วตอนนี้คิวเริ่มน้อยแล้วนะ <laughs> ช่วงนี้เนี่ยโอ้โหรอเป็นเดือนแต่ว่าตอนนี้ลองสามารถ inbox เข้ามาได้แล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะฮะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยก็มีอะไรก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะครับผมอยากดู topic ไหนก็คอมเมนต์กันมานะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
光り輝くがいい。